สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆของคุณครู pukpik ทุกคนเลยนะคะ วันนี้คุณครู pukpik อยู่ในหน่วยของเล่นของใช้ค่ะ เอ แล้วอะไรคือของเล่น อะไรคือของใช้ เด็กๆพอจะทราบไหมคะ แปรงสีฟันยาสีฟัน คือของเล่นหรือของใช้นะ ตุ๊กตาคือของเล่นหรือของใช้ วันนี้คุณครู pukpik จะพาเด็กๆมารู้จักของเล่นและของใช้ เด็กๆจะสามารถแยกระหว่างของเล่นและของใช้ได้เลยค่ะ โดยเราจะเริ่มจากของเล่นค่ะ ของเล่นคือสิ่งที่เด็กๆนำมาเล่นแล้วเกิดความรู้สึกสนุกสนาน ยกตัวอย่างเช่น ไม้บล็อก ตัวต่อพลาสติกหรือว่าเลโก้ อุปกรณ์ในการทำอาหารที่อยู่ในมุมบทบาทสมมุติ ของเล่นร้อยเชือก ลูกบอล และตุ๊กตาค่ะ แต่จริงๆแล้วเรายังมีของเล่นอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เช่น Pop It ที่กำลังเป็นที่นิยมในตอนนี้เลยค่ะ ต่อมาคุณครู pukpik จะพาเด็กๆมารู้จักกับของใช้ ของใช้คือสิ่งที่เรานำมาใช้งานนะคะ จะใช้งานในกิจวัตรประจำวัน หรืองานใดๆก็ตามค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เอี้ยมกันเปื้อน ที่นอน ผ้าเช็ดหน้า รองเท้านักเรียน แก้วน้ำ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน หรือว่าแป้ง นี่ก็เป็นของใช้ที่เด็กๆควรจะมีอยู่ที่โรงเรียนเหมือนกันใช่ไหมคะ ที่บ้านก็ด้วยนะ และยังมีของใช้ที่เป็นอุปกรณ์การเรียนอีกค่ะ ดินสอ ดินสอสี สีเทียน ยางลบ กรรไกร ซึ่งทั้งหมดนะคะ เอาไว้เพื่อใช้ให้เกิดความสะดวกในการใช้ชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ จริงๆแล้วของใช้ก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายที่อยู่รอบตัวเด็กๆเลย และนอกจากที่คุณครูจะพาเด็กๆมารู้จักกับของเล่นและของใช้แล้ว วันนี้คุณครู pukpik มีเกมมาให้เด็กๆได้ลองเล่นกันด้วยนะคะ ไหนเด็กๆลองแยกระหว่างของเล่นของใช้ลงในตะกร้าให้คุณครูหน่อยได้ไหมคะ โดยคุณครู pukpik จะมีตะกร้าอยู่สองใบ ตะกร้าใบสีเขียวคือของเล่น ส่วนตะกร้าใบสีแดงคือของใช้ เดี๋ยวเราจะมาเอาของใส่ตะกร้าให้ถูกต้องกันนะคะ ลูกบอล เด็กๆคิดว่าเป็นของเล่นหรือของใช้คะ เก่งมากค่ะ ลูกบอลคือของเล่น ต้องไปอยู่ในตะกร้าสีเขียว รองเท้านักเรียน ใช่แล้วค่ะ รองเท้านักเรียนคือของใช้ ต้องไปอยู่ในตะกร้าสีแดง ดินสอ เก่งมากๆค่ะ ดินสอคือของใช้ต้องอยู่ในตะกร้าสีแดง ตัวต่อพลาสติกหรือว่าเลโก้ ใช่แล้วค่ะ ตัวต่อพลาสติกหรือว่าเลโก้เป็นของเล่นต้องอยู่ในตะกร้าสีเขียว และสุดท้ายลองดูนะคะ ที่นอน เก่งที่สุดเลยค่ะ ที่นอนคือของใช้ต้องอยู่ในตะกร้าสีแดง และนี่คือเกมส่วนหนึ่งที่คุณครู pukpik เอามาให้เด็กๆได้ลองเล่นดูนะคะ เด็กๆสามารถแยกได้ไหมเอ่ยว่าสิ่งไหนคือของเล่นสิ่งไหนคือของใช้ เด็กๆลองเอาไปแยกดูได้นะคะ ลองเอาของที่บ้านมาลองทำดูก็ได้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ